สรุปหนังสือคิดแล้วคิดอีก Think Again ของอดัม แกรนท์ ลองนึกภาพว่าคุณกำลังอยู่ในงานเลี้ยงอาหารค่ำและการสนทนาเปลี่ยนไปสู่หัวข้อที่มีการโต้แย้งกัน สมมติว่าเป็นเรื่องการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ คุณมีความคิดเห็นที่แน่วแน่เกี่ยวกับเรื่องนี้ โดยมีข้อเท็จจริงที่คุณสะสมมาตลอดหลายปี ขณะที่คุณโต้แย้งอย่างหนักแน่น คุณสังเกตเห็นเพื่อนของคุณชื่อซาร่ากำลังฟังอย่างตั้งใจแต่มีสีหน้างุนงง เมื่อคุณพูดจบเธอพูดเบาๆว่า น่าสนใจนะแต่คุณเคยพิจารณาการศึกษาล่าสุดนี้ที่เสนอว่า สถานการณ์นี้สรุปใจความสำคัญของหนังสือ Think Again ของอดัม แกรนท์ ในโลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วของเรา ความสามารถในการประเมินความเชื่อของเราใหม่ และเปิดใจรับข้อมูลใหม่ๆ เป็นสิ่งสำคัญมาก แกรนท์โต้แย้งว่าเรามักตกหลุมพรางของการเชื่อว่า เรารู้มากกว่าที่เรารู้จริง ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่นักจิตวิทยาเรียกว่า ภาพลวงของความรู้ แกรนท์แนะนำให้เรารู้จักกับมุมมอง3แบบที่ผู้คนมักจะนำมาใช้ นักเทศน์อัยการและนักการเมือง นักเทศน์ปกป้องความเชื่อของตัวเอง อัยการโจมตีความเชื่อของผู้อื่น และนักการเมืองพยายามเอาชนะใจผู้ฟัง อย่างไรก็ตามแกรนท์เสนอมุมมองที่ 4 ซึ่งมีประโยชน์มากกว่าคือเป็นนักวิทยาศาสตร์ ลองพิจารณาเรื่องราวของแบล็คเบอร์รี่ซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นผู้นำในตลาดสมาร์ทโฟน ผู้บริหารของบริษัทมั่นใจในผลิตภัณฑ์ของตนมากจนไม่สนใจภัยคุกคามจาก iPhone พวกเขาไม่สามารถจินตนาการได้ว่าโทรศัพท์ที่ไม่มีแป้นพิมพ์จริงจะประสบความสำเร็จได้การไม่สามารถคิดใหม่ เกี่ยวกับสมมติฐานของพวกเขานี้นำไปสู่การตกจากความเป็นผู้นำในตลาดอย่างรวดเร็วของแบล็คเบอร์รี่ ในทางตรงกันข้ามแกรนท์ชี้ให้เห็นถึงความสำเร็จของบริดวอเตอร์กองทุนป้องกันความเสี่ยงที่ใหญ่ที่สุด ในโลกผู้ก่อตั้งเรเดเลโอสร้างวัฒนธรรม ความโปร่งใสอย่างถึงแก่น ซึ่งพนักงานทุกระดับถูกส่งเสริมให้ท้าทายความคิดของกันและกัน รวมถึงของเขาเองด้วยแนวทางนี้แม้จะทำให้รู้สึกไม่สบายใจบ้างในบางครั้งแต่ก็นำไปสู่การตัดสินใจที่ดีขึ้น และความสำเร็จที่ยั่งยืนสำหรับบริษัท แกรนท์ยังสำรวจว่าการคิดใหม่ สามารถส่งผลต่อความสัมพันธ์ ส่วนตัวได้อย่างไร เขาแบ่งปันเรื่องราวของชายคนหนึ่งชื่อเดวิส นักดนตรีผิวดำ ที่ใช้เวลาหลายปีในการสร้างมิตรภาพกับสมาชิกของคูคลักซ์แคลนผ่านการสนทนาอย่างเปิดเผย และให้เกียรติเดวิสได้โน้มน้าวให้สมาชิกกว่า 200 คนออกจากองค์กร ตัวอย่างที่น่าทึ่งนี้แสดงให้เห็นว่าความเต็มใจที่จะเข้าไปมีส่วนร่วมกับมุมมองที่แตกต่าง สามารถนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ลึกซึ้งได้ หนังสือเล่มนี้ไม่เพียงแต่ชี้ให้เห็นปัญหาเท่านั้นแต่ยังเสนอกลยุทธ์ที่ใช้งานได้จริงสำหรับการปลูกฝังแนวคิดการคิดใหม่ แกรนท์แนะนำเทคนิคต่างๆ เช่น การแสวงหาข้อมูลที่ขัดแย้งกับความเชื่อของเรา การล้อมรอบตัวเองด้วยผู้คนที่ท้าทายความคิดของเรา และการปรับปรุงมุมมองของเราอย่างสม่ำเสมอตามหลักฐานใหม่ๆ โดยสรุปแล้ว Think Again เป็นการเรียกร้องให้เราเปิดรับความถ่อมตนทางปัญญาและความสุขจากการที่เราคิดผิด มโนเกี่ยวกับการตระหนักว่าความเชื่อของเราเป็นเพียงสมมติฐานที่ต้องทดสอบ ไม่ใช่สมบัติที่ต้องปกป้องแกรนท์โต้แย้งว่า โดยการนำแนวทางนี้มาใช้เราสามารถนำทางในโลกที่ซับซ้อนมากขึ้นได้อย่างมีประสิทธิภาพสร้างความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น และเติบโตต่อไปตลอดชีวิตของเรา แกรนท์นักจิตวิทยาองค์กรโต้แย้งว่าในโลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วความสามารถในการคิดใหม่ และเลิกเรียนรู้สิ่งเก่าๆ เป็นสิ่งสำคัญสำหรับการเติบโตทั้งส่วนตัวและอาชีพการงานหนังสือแบ่งออกเป็น 3 ส่วน 1. การคิดใหม่ระดับบุคคล แกรนท์แนะนำต้นแบบ 4 ประเภท นักเทศน์อัยการนักการเมือง และนักวิทยาศาสตร์ เขาชี้ว่า เรามักรับบทบาทเป็นนักเทศน์ปกป้องความเชื่อของเราอัยการพิสูจน์ว่าคนอื่นผิด หรือนักการเมือง แสวงหาการยอมรับ แทนที่จะเป็นเช่นนั้น เราควรคิดเหมือนนักวิทยาศาสตร์ผู้ซึ่งเปิดรับแนวคิดใหม่ๆ และเต็มใจที่จะปรับปรุงความเชื่อของตนตามหลักฐานใหม่ เขาพูดถึงแนวคิดเรื่องความมั่นใจที่ถ่อมตน ซึ่งเป็นการที่คนเรามีความมั่นใจในความสามารถของตนแต่ก็ตระหนักถึงข้อจำกัดในความรู้ของตนเองด้วย แกรนสำรวจแนวคิดเรื่องการสนุกกับการคิดผิด เพราะมันเปิดโอกาสให้เราได้เรียนรู้และเติบโต 2. การคิดใหม่ระหว่างบุคคล หนังสือเน้นย้ำถึงความสำคัญของการสร้างสภาพแวดล้อมที่ผู้คนรู้สึกปลอดภัยในการแสดงความสงสัยและคำถามของพวกเขา แกรนแบ่งปันเรื่องราวของบุคคลที่ประสบความสำเร็จในการเปลี่ยนความคิดของตนเอง และมีอิทธิพลต่อผู้อื่น ให้ทำเช่นเดียวกันเช่นนักดนตรีผิวดำที่โน้มน้าวให้ผู้นิยมความเหนือกว่าของคนผิวขาวและทิ้งความเกลียดชัง เขาเน้นย้ำคุณค่าของการฟังและการถามคำถามเพื่อทำความเข้าใจมุมมองของผู้อื่นให้ดีขึ้น 3. การคิดใหม่ร่วมกัน แกรนท์พูดถึงวิธีที่องค์กรและสังคมสามารถสร้างวัฒนธรรมแห่งการคิดใหม่ เขายกตัวอย่างบริษัทที่ประสบความสำเร็จโดยการส่งเสริมให้พนักงานท้าทายสถานะที่เป็นอยู่ หนังสือยังครอบคลุมถึงบทบาทของการศึกษาในการส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต และความสามารถในการปรับตัว เรามาเจาะลึกรายละเอียดของแต่ละส่วนกัน ส่วนที่ 1 การคิดใหม่ระดับบุคคล ลองนึกภาพว่าคุณคือซาร่าผู้บริหารฝ่ายการตลาดที่ประสบความสำเร็จคุณภูมิใจในความสามารถของตัวเองที่มักจะคาดการณ์แนวโน้มของผู้บริโภค และสร้างแคมเปญที่น่าสนใจได้เสมอ แต่ช่วงหลังมานี้คุณสังเกตว่ากลยุทธ์ของคุณไม่ได้ผลดีเหมือนแต่ก่อนคุณเผชิญกับทางเลือก จะยึดมั่นกับสิ่งที่เคยได้ผลดีมาตลอด หรือจะถอยหลังกลับมาประเมินแนวทางของคุณใหม่ นี่คือจุดที่การคิดใหม่ ระดับบุคคลเข้ามามีบทบาท แกรนโตแย้งว่าการบรรลุการคิดใหม่ ระดับบุคคล เริ่มต้นจากการยอมรับความถ่อมตนทางปัญญานี่ไม่ได้หมายความว่า ต้องสงสัยทุกสิ่งที่คุณรู้แต่หมายถึงการเปิดใจยอมรับความเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะคิดผิด มันเกี่ยวกับการยึดถือความเชื่อของคุณอย่างหลวมๆพอที่จะปรับเปลี่ยนได้เมื่อมีหลักฐานใหม่ มานำเสนอ ลองพิจารณาเรื่องราวของเจฟ เบโซสผู้ก่อตั้งอเมซอนในช่วงแรกของบริษัทเบโซสเชื่อมั่นว่าการจ้างเฉพาะคนที่ฉลาดที่สุด จากมหาวิทยาลัยชั้นนำเท่านั้นคือกุญแจสู่ความสำเร็จอย่างไรก็ตามเขาเร็วที่จะตระหนักว่ากลยุทธ์นี้กำลังนำไปสู่กำลังคนที่เหมือนกันไปหมด และขาดมุมมองที่หลากหลายเบโซสจึงคิดใหม่เกี่ยวกับแนวทางของเขา โดยนำกระบวนการสัมภาษณ์แบบยกระดับมาตรฐานมาใช้ ซึ่งให้ความสำคัญกับผู้สมัครที่สามารถนำมุมมองที่เป็นเอกลักษณ์มาสู่ทีมได้ โดยไม่คำนึงถึงพื้นฐานการศึกษาความเต็มใจที่จะคิดใหม่ เกี่ยวกับกลยุทธ์การจ้างงานนี้มีบทบาทสำคัญในการเติบโตและนวัตกรรมของอเมซอน แกรนท์แนะนำกลยุทธ์หลายอย่างเพื่อให้บรรลุการคิดใหม่ระดับบุคคล 1. พัฒนาทัศนคติแบบนักสำรวจ แทนที่จะเข้าหาการสนทนาเหมือนทหารที่ป้องกันดินแดนให้นำทัศนคติของนักสำรวจที่กำลังสำรวจพื้นที่ใหม่ มาใช้จงอยากรู้อยากเห็นและเปิดกว้างที่จะค้นพบข้อมูลใหม่ แม้ว่ามันจะท้าทายความเชื่อที่มีอยู่ของคุณก็ตาม 2. แสวงหาคำวิจารณ์เชิงสร้างสรรค์ แกรนท์แบ่งปันเรื่องราวของแดเนียล คานีมัน นักจิตวิทยา ผู้ได้รับรางวัลโนเบลแม้จะเป็นผู้เชี่ยวชาญแต่คานีมัน ก็ยังแสวงหาคำวิจารณ์ต่องานของเขาอย่างจริงจังถึงขนาดเสนอรางวัลเป็นเงินสด ให้กับใครก็ตามที่สามารถหาข้อบกพร่องในงานวิจัยของเขาได้แนวทางนี้ ช่วยให้เขาปรับปรุงทฤษฎีของตนและหลีกเลี่ยงข้อผิดพลาดใหญ่ๆ 3. ฝึกการปลีกตัว เรียนรู้ที่จะแยกแยะความคิดของคุณออกจากตัวตนของคุณถ้าคุณสามารถมองความเชื่อของคุณแยกออกจากตัวตนของคุณได้มันจะง่ายขึ้นที่จะปรับเปลี่ยนความเชื่อโดยไม่รู้สึกว่าถูกคุกคาม 4. เปิดรับความสุขจากการคิดผิด แทนที่จะรู้สึกอับอายเมื่อคุณคิดผิดลองมองว่ามันเป็นโอกาสในการเติบโตแกรนยกตัวอย่างของอลัน มูลลี่อดีต CEO ของ Ford ที่นำระบบรหัสสีมาใช้สำหรับการอัปเดตโครงการ ซึ่งตรงกันข้ามกับความคาดหมายมูลลี่เฉลิมฉลองเมื่อผู้บริหารนำเสนอโครงการ สีแดง มีปัญหา เพราะมันช่วยให้ทีมสามารถแก้ไขปัญหาได้แต่เนิ่นๆและร่วมมือกัน 5. สร้างเครือข่ายท้าทาย ล้อมรอบตัวเองด้วยคนที่จะท้าทายความคิดของคุณอย่างให้เกียรติตัวอย่างเช่นวอร์เรน บัฟเฟตต์พึ่งพาหุ้นส่วนทางธุรกิจของเขาชาลีมังเกอร์มาอย่างยาวนาน เพื่อให้มุมมองที่แตกต่างเกี่ยวกับการลงทุนที่อาจเกิดขึ้น 6. ปรับปรุงมุมมองของคุณอย่างสม่ำเสมอ แบ่งเวลาไว้เพื่อไตร่ตรองความเชื่อของคุณ และพิจารณาว่ามีหลักฐานใหม่ ที่สนับสนุนหรือขัดแย้งกับความเชื่อเหล่านั้น หรือไม่เรดาริโอผู้ก่อตั้งบริดวอเตอร์เก็บบันทึกหลักการของเขาและปรับปรุงอย่างสม่ำเสมอตามประสบการณ์และข้อมูลใหม่ๆ เพื่อนำสิ่งนี้ไปปฏิบัติเรามาย้อนกลับไปที่ซาร่าผู้บริหารฝ่ายการตลาดของเราเธอยอมรับการคิดใหม่ ระดับบุคคล และตัดสินใจท้าทายสมมติฐานของเธอเกี่ยวกับพฤติกรรมผู้บริโภคเธอขอมุมมองใหม่ๆ จากสมาชิกทีม ที่อายุน้อยกว่าเข้าร่วมการประชุมเชิงปฏิบัติการเกี่ยวกับเทคโนโลยีที่กำลังเกิดขึ้นใหม่ และแม้กระทั่งใช้เวลาสังเกตว่าหลานสาววัยรุ่นของเธอมีปฏิสัมพันธ์กับแบรนด์ต่างๆบนโซเชียลมีเดียอย่างไร กระบวนการนี้ทำให้รู้สึกไม่สบายใจในบางครั้ง บังคับให้ซาร่าต้องเผชิญหน้ากับช่องว่างในความรู้ของเธอ อย่างไรก็ตามในที่สุดมันก็นำไปสู่การพัฒนากลยุทธ์การตลาดที่เป็นนวัตกรรม ซึ่งตอบโจทย์กับผู้บริโภคยุคใหม่ แกรนท์เน้นย้ำว่าการคิดใหม่ระดับบุคคลไม่ใช่เหตุการณ์ครั้งเดียว แต่เป็นกระบวนการต่อเนื่องมันเกี่ยวกับการปลูกฝังทัศนคติของการเรียนรู้ตลอดชีวิต และการปรับตัวด้วยการยอมรับแนวทางนี้เราสามารถนำทางในโลกที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ตัดสินใจได้ดีขึ้น และเติบโตต่อไปทั้งในด้านส่วนตัวและอาชีพการงาน ส่วนที่ 2 การคิดใหม่ระหว่างบุคคล แนวคิดเรื่องการคิดใหม่ระหว่างบุคคลเน้นย้ำความสำคัญของการสร้างสภาพแวดล้อมที่ผู้คนรู้สึกปลอดภัยในการแสดงความสงสัยและคำถามของพวกเขา ส่วนนี้ของหนังสือเต็มไปด้วยตัวอย่างและเรื่องราวจากชีวิตจริงที่แสดงให้เห็นว่าการคิดใหม่ สามารถเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์และมีอิทธิพลต่อผู้อื่นในทางบวกได้อย่างไร ลองนึกภาพสำนักงานที่คึกคัก ซึ่งมีการแลกเปลี่ยนความคิดกันอยู่ตลอดเวลาแต่ไม่ค่อยมีการท้าทายความคิดเหล่านั้น ในสภาพแวดล้อมแบบนี้ผู้คนมักจะยึดติดกับความเชื่อของตนเอง เพราะกลัวว่าการตั้งคำถามอาจนำไปสู่ความขัดแย้งหรือการถูกตัดสินอดัมแกรนแนะนำให้เรารู้จักกับเรื่องราวของดาริลเดวิสนักดนตรีผิวดำที่เป็นตัวอย่างของการคิดใหม่ระหว่างบุคคล ดาริลเดวิสมีงานอดิเรกที่ไม่ธรรมดา เขามองหาสมาชิกของกลุ่มคูคลักแคลนและเข้าไปสร้างมิตรภาพด้วยเป้าหมายของเขาไม่ใช่การเผชิญหน้าด้วยความโกรธหรือพิสูจน์ว่าพวกเขาผิด แต่เพื่อทำความเข้าใจมุมมองของพวกเขาและมีส่วนร่วมในการสนทนาที่มีความหมาย เดวิสเข้าหาการปฏิสัมพันธ์เหล่านี้ด้วยความอยากรู้อยากเห็นและการให้เกียรติ ถามคำถามเกี่ยวกับความเชื่อของพวกเขา และรับฟังคำตอบโดยไม่ตัดสินในทันที หนึ่งในช่วงเวลาที่ทรงพลังที่สุดในการเดินทางของเดวิสเกิดขึ้นเมื่อเขาพบกับโรเจอร์เคลลี่ผู้นำระดับสูงของกลุ่มแคลน แทนที่จะโจมตีมุมมองของเคลลี่ เดวิสเชิญเขามาที่บ้านร่วมรับประทานอาหารด้วยกันและมีส่วนร่วมในการสนทนากันยาวๆ เมื่อเวลาผ่านไปเคลลี่เริ่มตั้งคำถามกับความเชื่อของตัวเอง ความปลอดภัยและการให้เกียรติที่เดวิสมอบให้ทำให้เคลลี่สามารถคิดใหม่เกี่ยวกับอคติที่ฝังรากลึกของเขา ในที่สุดเคลลี่ก็ออกจากกลุ่มแคลนโดยกล่าวว่ามิตรภาพกับเดวิสเป็นปัจจัยสำคัญในการเปลี่ยนแปลงของเขา แกรนใช้เรื่องราวนี้เพื่อเน้นย้ำหลักการสำคัญของการคิดใหม่ระหว่างบุคคล 1. การสร้างความปลอดภัยทางจิตใจ เดวิสสร้างสภาพแวดล้อมที่เคลลี่รู้สึกปลอดภัยในการแสดงความคิดและความสงสัยของเขา ความปลอดภัยทางจิตใจนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งในการส่งเสริมการสนทนาแบบเปิดและการคิดใหม่ 2. การฟังและการถามคำถาม แทนที่จะพยายามพิสูจน์ว่าเคลลี่ผิด เดวิสฟังอย่างตั้งใจและถามคำถามที่ทำให้คิดวิธีการนี้ช่วยให้เคลลี่ได้ไตร่ตรองความเชื่อของตัวเอง และพิจารณามุมมองอื่นๆ 3. การสร้างความสัมพันธ์ ด้วยการสร้างความสัมพันธ์ที่แท้จริงบนพื้นฐานของความเคารพและความเข้าใจ เดวิสสามารถมีอิทธิพลต่อความคิดของเคลลี่ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากกว่าการเผชิญหน้าหรือการโต้เถียง แกรนยังแบ่งปันตัวอย่างจากโลกธุรกิจ ด้วยเขาอธิบายว่า Bridgewater Associates บริษัทการลงทุนชั้นนำส่งเสริมวัฒนธรรมของความโปร่งใสอย่างถึงแก่น และการเปิดกว้างทางความคิดของพนักงานได้รับการสนับสนุนให้ท้าทายความคิดและสมมติฐานของกันและกัน โดยไม่คำนึงถึงตำแหน่งในบริษัท วัฒนธรรมของการคิดใหม่นี้มีส่วนช่วยให้ Bridgewater ประสบความสำเร็จ โดยทำให้มั่นใจได้ว่าความคิดที่ดีที่สุด ไม่ใช่แค่เสียงที่ดังที่สุด จะได้รับชัยชนะ ในอีกตัวอย่างหนึ่งแกรนพูดถึง Pixar Animation Studio ที่ซึ่งการให้ข้อเสนอแนะเป็นส่วนสำคัญของกระบวนการสร้างสรรค์ การประชุม กลุ่มสมองของพิกซ่ารวบรวมผู้กำกับนักเขียนและนักแอนิเมชันมาวิจารณ์งานของกันและกัน เป้าหมายไม่ใช่การวิจารณ์แต่เพื่อปรับปรุงผลงานขั้นสุดท้าย ด้วยการสร้างพื้นที่ปลอดภัยสำหรับการให้ข้อเสนอแนะเชิงสร้างสรรค์ พิกซ่าทำให้มั่นใจได้ว่าภาพยนตร์ของพวกเขาได้รับประโยชน์จากมุมมองที่หลากหลาย และการคิดใหม่อย่างต่อเนื่อง ผ่านเรื่องราวเหล่านี้แกรนแสดงให้เห็นว่าการคิดใหม่ ระหว่างบุคคลไม่ใช่เรื่องของการชนะการโต้เถียงหรือการเปลี่ยนความคิดในทันที แต่เป็นเรื่องของการสร้างสภาพแวดล้อมที่ผู้คนรู้สึกมีคุณค่าและได้รับการรับฟัง ซึ่งจะช่วยกระตุ้นให้พวกเขาพิจารณามุมมองของตนเองใหม่ แนวทางนี้สามารถนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ลึกซึ้งในทัศนคติ และพฤติกรรม ทั้งในความสัมพันธ์ส่วนตัวและในสภาพแวดล้อมการทำงาน ส่วนที่ 3 การคิดใหม่ร่วมกัน แนวคิดเรื่องการคิดใหม่ร่วมกัน ซึ่งเกี่ยวข้องกับการสร้างวัฒนธรรมขององค์กรและสังคม ท้าทายสถานะเดิมอย่างต่อเนื่อง และเปิดรับแนวคิดใหม่ๆ ส่วนนี้ของหนังสือเต็มไปด้วยตัวอย่างที่น่าสนใจ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าการคิดใหม่ร่วมกันสามารถนำไปสู่นวัตกรรมและความสำเร็จได้อย่างไร ลองนึกภาพบริษัทที่ประสบความสำเร็จมาหลายทศวรรษแต่ตอนนี้กำลังเผชิญกับยอดขายที่ลดลง และการแข่งขันที่เพิ่มขึ้น ทีมผู้นำตระหนักดีว่าต้องมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างแต่พวกเขาไม่แน่ใจว่าจะเริ่มต้นอย่างไรนี่คือจุดที่หลักการของการคิดใหม่ร่วมกันเข้ามามีบทบาท หนึ่งในตัวอย่างที่น่าประทับใจที่สุดที่แกรนแบ่งปันคือเรื่องราวของ Bridgewater Associates หนึ่งในกองทุนป้องกันความเสี่ยงที่ใหญ่ที่สุดในโลกก่อตั้งโดยเรย์ ดาลิโอ Bridgewater เป็นที่รู้จักจากวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์ในเรื่องความโปร่งใสอย่างถึงแก่น และการคิดใหม่อย่างต่อเนื่อง ดาลิโอเชื่อว่าความคิดที่ดีที่สุดควรได้รับชัยชนะไม่ว่าจะมาจากที่ไหนเพื่อให้บรรลุเป้าหมายนี้ Bridgewater ได้นำแนวปฏิบัติที่ส่งเสริมให้พนักงานท้าทายความคิดของกันและกันอย่างเปิดเผย และสร้างสรรค์มาใช้ ที่ Bridgewater การประชุมถูกบันทึกไว้ และพนักงานได้รับการสนับสนุนให้ข้อเสนอแนะเกี่ยวกับผลงานของกันและกัน ระดับความโปร่งใสนี้ทำให้มั่นใจได้ว่าทุกคนต้องรับผิดชอบ และไม่มีความคิดใดที่ไม่ถูกท้าทาย ตัวอย่างเช่นในระหว่างการประชุมสำคัญเกี่ยวกับกลยุทธ์การลงทุนนักวิเคราะห์ระดับต้นอาจตั้งคำถามเกี่ยวกับสมมติฐานของผู้บริหารระดับสูง แทนที่จะปฏิเสธนักวิเคราะห์ระดับต้น ทีมจะฟังประเมินหลักฐานและคิดใหม่เกี่ยวกับแนวทางของพวกเขาหากจำเป็น วัฒนธรรมของการคิดใหม่อย่างต่อเนื่องนี้ ช่วยให้ Bridgewater อยู่เหนือคู่แข่ง และรักษาความได้เปรียบในการแข่งขันไว้ได้ อีกตัวอย่างที่ทรงพลังมาจากโลกของการบิน แกรนเล่าเรื่องราวของกองทัพอากาศสหรัฐที่เปลี่ยนแปลงแนวทางในการฝึกนักบิน ในช่วงต้นทศวรรษ 1950 กองทัพอากาศประสบกับอุบัติเหตุเครื่องบินตกจำนวนมาก และไม่สามารถหาสาเหตุได้ในตอนแรกพวกเขาโทษนักบิน แต่การสืบสวนเพิ่มเติมเผยให้เห็นว่าปัญหาอยู่ที่การออกแบบห้องนักบิน ห้องนักบินถูกสร้างขึ้นให้พอดีกับนักบิน โดยใช้ค่าเฉลี่ยของนักบิน แต่ปรากฏว่าไม่มีนักบินคนใดที่พอดีกับโปรไฟล์เฉลี่ยนี้จริงๆ เพื่อแก้ไขปัญหานี้กองทัพอากาศได้นำแนวทางใหม่มาใช้ การออกแบบห้องนักบินที่สามารถปรับให้เข้ากับนักบินทุกรูปร่างและขนาด การเปลี่ยนแปลงความคิดนี้ต้องอาศัยความพยายามร่วมกันจากวิศวกรนักออกแบบและนักบิน โดยการคิดใหม่เกี่ยวกับสมมติฐานของพวกเขาและทำงานร่วมกันพวกเขาสามารถสร้างห้องนักบินที่ปลอดภัยและมีประสิทธิภาพมากขึ้น ซึ่งช่วยลดจำนวนอุบัติเหตุเครื่องบินตกได้อย่างมีนัยสำคัญ แกรนยังเน้นย้ำความสำคัญของการคิดใหม่ร่วมกันในด้านการศึกษา เขาแบ่งปันเรื่องราวของมิเนอร์วาสคูลที่ท้าทายรูปแบบการอุดมศึกษาแบบดั้งเดิม หลักสูตรของมิเนอร์วาถูกออกแบบมาเพื่อสอนให้นักเรียนคิดอย่างมีวิจารณญาณและปรับตัวกับข้อมูลใหม่ๆ ชั้นเรียนดำเนินการเรียนแบบออนไลน์ทำให้นักเรียนจากทั่วโลกสามารถเข้าร่วมเรียนได้ เน้นการเรียนรู้แบบกระตือรือร้น โดยนักเรียนมีส่วนร่วมในการอภิปรายโต้วาที และกิจกรรมแก้ปัญหาแทนที่จะฟังการบรรยายอย่างเฉยชา แนวทางของมิเนอร์ว่าต้องการการคิดใหม่อย่างต่อเนื่อง ทั้งจากนักเรียนและคณาจารย์ ตัวอย่างเช่นอาจารย์ปรับปรุงเนื้อหลักสูตรอย่างสม่ำเสมอตามงานวิจัยล่าสุด และข้อเสนอแนะจากนักเรียนกระบวนการที่ทำซ้ำนี้ทำให้มั่นใจได้ว่าการศึกษาที่ให้นั้นมีความเกี่ยวข้อง และมีประสิทธิภาพอยู่เสมอ ด้วยการส่งเสริมวัฒนธรรมของการคิดใหม่ ร่วมกันมิเนอร์ว่ากำลังเตรียมนักเรียนให้พร้อมที่จะเติบโตในโลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ผ่านเรื่องราวเหล่านี้อดัมแกรนแสดงให้เห็นว่าการคิดใหม่ ร่วมกันไม่ใช่แค่เรื่องของการปรับปรุงเล็กๆ น้อยๆ แต่เป็นเรื่องของการท้าทายสมมติฐานที่มีอยู่อย่างถึงแก่น และการทำงานร่วมกันเพื่อหาวิธีแก้ปัญหาที่ดีกว่า ไม่ว่าจะเป็นในธุรกิจการบิน หรือการศึกษาความสามารถในการคิดใหม่ร่วมกันสามารถนำไปสู่การค้นพบที่สำคัญและความสำเร็จที่ยั่งยืน ส่วนที่ 4 บทสรุป ในบทสรุปของหนังสือ คิดใหม่ อดัมแกรนได้เชื่อมโยงแนวคิดเรื่องการคิดทบทวน และการเลิกเรียนรู้สิ่งเก่า โดยเน้นย้ำถึงความสำคัญในชีวิตส่วนตัวและการทำงานเขาสนับสนุนให้ผู้อ่านยอมรับทัศนคติแห่งการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง และการปรับตัวโดยชี้ให้เห็นว่าหลักการเหล่านี้สามารถนำไปสู่การเติบโตและนวัตกรรมได้อย่างไร ลองจินตนาการถึงโลกที่ทุกคนเปิดใจที่จะคิดทบทวนความเชื่อและข้อสันนิษฐานของตนเองนี่คือวิสัยทัศน์ที่อดัมแกรนนำเสนอในบทสรุปของหนังสือเขาโต้แย้งว่าในโลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วความสามารถในการคิดทบทวนและปรับตัวไม่เพียงแต่เป็นประโยชน์แต่ยังจำเป็นอีกด้วย แกรนเล่าเรื่องราวของวากเนอร์ดอดนักดับเพลิงทางอากาศที่เผชิญกับสถานการณ์เป็นความเป็นความตายในปี 1949 ดอดและทีมของเขากำลังต่อสู้กับไฟป่าในมอนทานาเมื่อไฟเปลี่ยนทิศทางกระทันหัน ทำให้พวกเขาติดกับในขณะที่ทีมของเขาพยายามวิ่งหนีเปลวไฟดอดทำสิ่งที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อน เขาจุดไฟรอบตัวเองคือเผาเชื้อเพลิงงอในบริเวณใกล้เคียงสร้างพื้นที่ปลอดภัย การคิดอย่างรวดเร็ว และความเต็มใจที่จะคิดทบทวนเทคนิคการดับเพลิงแบบดั้งเดิมของดอดช่วยชีวิตเขาไว้แม้ว่าทีมส่วนใหญ่ของเขาจะเสียชีวิต เรื่องราวนี้แสดงให้เห็นถึงพลังของการคิดทบทวน ในสถานการณ์วิกฤตความสามารถของดอด ในการคิดแตกต่าง และปรับตัวเข้ากับสิ่งที่ไม่คาดคิด ช่วยชีวิตเขาไว้แกรนใช้ตัวอย่างนี้เพื่อเน้นย้ำถึงการประยุกต์ใช้การคิดทบทวนในชีวิตของเราในวงกว้าง เขาโต้แย้งว่าเรามักจะยึดติดกับความเชื่อและการปฏิบัติการที่ล้าสมัย เพราะรู้สึกปลอดภัย และคุ้นเคยอย่างไรก็ตามการยอมรับความไม่แน่นอน และเต็มใจที่จะเปลี่ยนใจจะช่วยให้เราจัดการกับความท้าทายได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น แกรนยังพูดถึงความสำคัญของการคิดทบทวน ในบริบทของปัญหาสังคม เขายกตัวอย่างของหน่วยบริการป่าไม้สหรัฐ ซึ่งเป็นเวลาหลายทศวรรษ ที่ดำเนินนโยบายปราบปรามไฟป่าทั้งหมด แนวทางนี้นำไปสู่การสะสมของพืชพันธุ์แห้งทำให้ไฟป่ารุนแรงขึ้น เมื่อเกิดขึ้นในช่วงทศวรรษ 1970 หน่วยบริการป่าไม้เริ่มคิดทบทวนกลยุทธ์โดยปล่อยให้ไฟบางส่วนเผาไหม้ตามธรรมชาติ เพื่อลดปริมาณเชื้อเพลิง และฟื้นฟูสมดุลทางนิเวศวิทยาการเปลี่ยนแปลงความคิดนี้นำไปสู่แนวปฏิบัติในการจัดการป่าไม้ที่ยั่งยืนมากขึ้น ในบทสรุปแกรนเน้นย้ำว่าการคิดทบทวนไม่ใช่เรื่องการละทิ้งค่านิยม หรือหลักการของเราแต่เป็นเรื่องของการเปิดใจรับข้อมูลและมุมมองใหม่ๆ และเต็มใจที่จะปรับปรุงความเชื่อของเราเมื่อจำเป็นเขาสนับสนุนให้ผู้อ่านปลูกฝังทัศนคติแห่ง ความถ่อมตัวที่มั่นใจ ซึ่งเรามีความมั่นใจในความสามารถของเราแต่ก็ตระหนักถึงขีดจำกัดของความรู้ของเราด้วย แกรนยังเน้นย้ำถึงบทบาทของการศึกษาในการสร้างวัฒนธรรมแห่งการคิดทบทวนเขาโต้แย้งว่าโรงเรียนและมหาวิทยาลัยควรสอนให้นักเรียนรู้จักคิดอย่างมีวิจารณญาณและปรับตัวเข้ากับข้อมูลใหม่ๆ แทนที่จะเพียงแค่ท่องจำข้อเท็จจริง การส่งเสริมความถ่อมตัวทางปัญญาและความอยากรู้อยากเห็นเราสามารถเตรียมคนรุ่นต่อไปให้พร้อมรับมือกับโลกที่ซับซ้อนมากขึ้นได้ ผ่านเรื่องราวและข้อคิดเหล่านี้อดัมแกรนสรุป คิดใหม่ ด้วยข้อความที่ทรงพลัง ความสามารถในการคิดทบทวน และเลิกเรียนรู้สิ่งเก่า เป็นทักษะสำคัญสำหรับการเติบโตส่วนบุคคลนวัตกรรมและความก้าวหน้าของสังคมการยอมรับทัศนคตินี้เราสามารถสร้างโลกที่ปรับตัวได้และยืดหยุ่นมากขึ้น ขอบคุณท่านผู้ชมที่รับฟังกันจนจบผมหวังว่าเนื้อหานี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคุณถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้โปรดกดไลค์กดแชร์และสมัครสมาชิกช่องของเราเพื่อสนับสนุนทีมงานของเราขอบพระคุณครับ